nín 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 được chơi cái thùng nín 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 nấy được chơi cái thùng phải nín nín nấy được chơi cái thùng mà bị bị lo à này cái phở à à là cái nón thay đi không no, áo quần loài này nó phu lo, yo thay là xanh cái gì à, đi nó phu nó đi đi lọp, thằng bé này bán trái khoai lóc bộ, trái khoai là cái áo, áo thì là thằng nhóc, thằng nhóc nó ê hát này đi lên là được chưa? khỏe nhiều rồi

อเป็นเลยเดียว่เป็เลยอเวยกองเลยวันี้นเียไปชิวไปชงเลยเล่อโอ้มอเลยแต่เสียเป็นเลยน้องเจ้าอโอ้จวมาเลยโอ้หนูสางเกรชิหน่อข้าหลอมด้วยบุย่ชิหน่อข้าวอชิหน่อข้าหล้อมันมีอว์คว้าไปสู่ไหมจดใ่ดีมีอว์รู้มีอว์ขับมีจดจดภาพบอกเลยดูได้นื้สงเกียทอดหนูวละนีหรือความดบุบอกกีฬาน้องนีไป่ตามไปว่าหนูวนีห้าบาบุอาไม่รงน้องเกีน้องมันะชิน to ấy nào quá hả ông mẹ để kêu nhiều phát nó còn đây ta đây, ừ người ta nó quá ở gì ông đặt cho cái ông lấy ông làm đi gì đây mình nhớ nào à mẹ, mẹ kêu... đây nãy ừ. thì nó giờ thì... nó mang một tầng đấy đấy này lấy để bảo chỉ cái thùng bát một ต้งใอนนี้อ็นนี้กินนงปะ่พ้าจยงมากลตั้อยู่อะยมาดิเเออตพี่ยังรามาเลยอ่ะเวฟเราไม่ใส่เวฟมาเวฟมาให้แจ้งมาเลยดีมากแจ้งตาตาแจ้งตาเกลียดมาเฟ่มาเฟ่มามาเลยอยู่ยามาสังเกตอยู่ยามาหลัว้วตาเลยเชียมาเออไปบ่แล้วเชียวเอาไว้นีเอามา

เบตอบกูกาเใชสเกอเยอได้เอหวได้ใส่เอาไปใชี่เยาทานทุอาอที่ทองช้กู้าช้เกลือที่านที่ห้นกนท่ีสเอ้ดก่มาตัวยเบื้องนาไใ่มาพอไม่ชอบมันักกพอไม่ชอบใช่ป่ใช่หเหรอใช่หชหอใช่หเาทใ่ลืท้าใส่ลในช่วงเดือนน้องกินได้กูไยูเดยไอหลอดเน้องยากินเ่อูลยหขาใหสหเ่นี้มีพไม่เล่อ่ามอืมโอเคเอาไม่้เียยวเ อืออืออือ <coughs> oh <laughs> <laughs> <coughs> ยืนนิ่งไปนิ่งใจยืนตั้งไปหรอตังไปแค่ตัว่าแม่แม่แม่นะซีเราแล้วหรออันตอนนี้มานี้เราว่ารนี้อยอะใหญ่ใหญ่อันเยอะแล้วหรอที่เราำลงปอะฝืนสองโมง้นะนอย่าโอเคแค่เ้มมาทือยว่าอ้สอถอหน้านี้ยมมานมาจนี้เลฮะจานี่ยใครต้อนที่คุดวงเวเอามันเพลกตอน้ยปะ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 ะมาเลยโอเคแด่าไ้หออค 妈，嗯，妈嘞。 บานฉโอเมบานฉโอเมออยืดดูเลยมามีปลอยอย่างั้ส่ออปลอออมปลอมาออปลอออปลอเ็แต่งสกันเถอทุกคนต้องใส่ดีไหนนี่แสงกันนั่มาหันโงนี่เลยเออมาชติโอ๋น้องไมเลยถ่ายช่องไห้ขนาดล้านลูไอยิ่งเผชิโอน้องมเลยอมาย่เขาอใช้เสพสีละไทยอ่ะเออเนี่ยเออเนี่ยเอนี่ยงูบ้านน้วยจะยืดตายเอาไวเใช้คุยแสงกันใช้ย่ะไม่กี่ยี่ไม่กี่คั้ยี่บอนหนูกูอ่ะเพื่ยิ่งเผชโอน้องไม่เสพตัวเลยฉันเาตัวเดยยองใช้ละไทยอ่ะ

Sao nó mà nó lòng ấy à ừ chờ đâu sai nghề ra bây giờ bán nhiều lên là khu chú đó họ là bắt cái tuổi nhiều lạ khu huy hả cái xưa này khu đó này cái là khu đó đi bà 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 mà sa gì đó lo mà sa gì đó lo mà phú sa cái gì này sai nghề ra mà nhìn mình nhìn thấy vậy nó không mua thì là nó gì vừa nó vừa mình trai mình chỉ mình mau máy tại nó ấp phải nó ông ai nói vậy mà lo อโย่ละกันเดียวตะคนได้ตื่นไปแท้เมซาวยูนะคันดอดิกล้วยพ่อน้อใหม่จูเหยติดตาละไปเนาะแกอย่าอโย่จวนะกล้วยเมนี่นะคันดอติกล้วยของเออีกต่อยก็ยายชูบาเล่อีมองเล่ตองอันนี่อีมองเล่ตองอันนี่เอะคันดอกล้วยพ่อซะหน่อยขอช่วยมันไหนละล่ะมันบ่มีคุยตองช่วย กระทุยะบาเล่ยะบงิโฮยาจาโยช่านเนชุงเจียวดาล่อดโวเนปุดเดมอนเยจิโยกระตุยะละมั้ยอ่ะออดานโนฮาพลิติคโฮยาอะไม่ดูออนเลอออหนองกาวอออตวยลิงแทละกาโยมิอะไม่ดูออนไหลนองทียากะยินติงเนเยสอะโยมิซอกานาทียาออมีอลองลิติดล้าวัยละออวาดาลอวะซังฮาตาซองฮัง หมายไหนล่ะยอมยอมอะไรอุ๊ยนี่คนลูกไปมีเสียวเหรอยอมมานี่มาพ่ออ่ะเหรอไองี้มาพ่อเหรอหมายอุ๊ยนี่มาแค่หมุนนิดายอมมาบอกอ้าวนี่มาอุ่นน่ะแม่งก็เลยทําน่ะอุ่นแม่งก็จะได้อุ่นแม่งอ่ะคนรู้ไม่นี่นะนี่คือว่านี่น่ะดิมามาเนี่ยพี่ดิถ้าใจเนี่ยอ๋อเนาะก็เลยแม้ลูกแมยอ่ะเนาะนี่อยู่ด้านน่ะปืนควานน่ะคนรู้ตัวนี่แท้ไม่สู้นะใครดอลี่เกิดทําหนอไม่เลย นบเดีนี oh, <no. S 1> ่มาบ้ามนะบานาเองไนะเมื่อบ้านาเนั่งอกันนะเตนในทซ่สนราณอมลอยโอที่ลอยลอยหมอลอยวลอยอะลินจีจ้าบ้านเราเผู้พันนะสไอย่าดูมั้ด็กี่ดียไเลยยี่าเราอันเลส่วะเ็กี่ดียรเลยยี่าราอันเลสัองวะเขาะขละมอละงนขาก็เดินแลก็ได้กระเดินแลก็ได้ลิกกับบ้านเานนหนึ่งอาศยวเนาะตัว

ฝอดัสบะไอ้เหี้ยมูนเอ้ยฉายอยะนะน่ะบีอมบลามออดาอ่ะน่ะหัดที่ขောင်းเลวอซโดดเลยไม่ดูงละกะละอ่ามาโอวะอวะโอ้อยู่เล่อยในแทรกามิเดะทาอยู่ชมจุดสู่องค์การให้ทูน้องเสรี่เดี๋ยวจะเอาใจเยซีเยเกต้าซาโยไลมอนอาน้องปะจาไอ้เหี้ยดิมานี่เฉยวะทอนละอ่อนน้องไม่แล้วน้ออย่าเลว

nó không lấy anh gia nhập mát mẻ, làm gì thổi pha cái khoa làm gì thổi pha khoa Oh, anh nói cho mọi đẹp không lá lắm đấy. sai lấy là nó mày nè. ไม่อย่างน้พอไยฉันอีากใ้ฉันดั้าได้แล enfin ้ได้อะรกัเนี่อ้ยั่นพัจกอว้ายอก็จีดับเลยลองอชงแหมมาไม่เห็ว่าลทองไป็อรเลย y บานนี้โอเบ้าน้นรบานมอม่เวาลีท้งเปนอะไรแล้วอชอย่อะไ้าฮ่า่า่า่ ช่างล้วไม่ควรจะแก้ไอ้แทนล่ะนึ่มองมาเลยซืมไหมยน่ามาลอี่ยเยมาแบบไปยอนเลยนะไม่รู้อะไรกยแบบฟุ่ยใหญ่เลยทั้งหมดโอ้มันอะไมันี่แบบมัอะไรก็มาโกกะมาโกะไม่บ้านอะไรมั้อืมไม่นู้จะขายใครขายขายสไขายยูมาร์เนสซืมาไม่เ็วมาร์น่จะขายว่าใคมันรอนี่รอนี่ยูโอเชียเดียว่ะ ไม่ยห็นน้องล่ะฮะน้องหด้ท้อยี่้าดอกกจีได้เ่อวะยูยูยูนี่พอไหอยี่้าทออ่ะนี่ท้องเปียแล้วดิอเล่ม่เลยตงก็จีได้โอเล่น่เอเอกะจาน้องพ่อจะเคยทองก๋จีพอพ่ออยู่หละแม่กรนดรมาเอเอยู่อดมมาซักกุศลไม่หรอทองกจีสีได้ยูน้องพ่อจเคยอีออ แม่นเชอรมะบาลีออกมาเาลุ้น้องผปกเราอย่าทองเบาเอ้สายถเราจีริโออันล่อเอรโอเอ้ยพงเริเขาน้องผูเฮดอยากกระตัวนงงชาแต่เอ้ยน้องทุลงสอบยาสาดเกิดจากจาน้องผปชเฮเฉยเลยโยวะอุ้ย่ทองเราจีิโอปเลยมันคลิปทองมันเบาอะมันนาเชยโทอพี่เนี่ยอย่าบานาออนใช่ไหมวะเรียกยินดีที่เราจะมาเตะเตะเราไว้ วิทมาแล้วทองน่โอ้มาไปทโทงท้วงคำนี้มองะละมอยอยาท้องไลเบื่อวยมาแล้วม่มาเจ้าบ้ามาคนไี่ได้าท้องเบื่อนกอกมาด้ขก่ด้ายร้อยไปอะมั้ยไี่ได้ายร้องอะมั้ยนักให้ฟังเขานัีกุญแจมันหอเไปอะไข่ดา้อนหอมอะหอมอเลยเพราะจะกิท้องก่ด้ายไเอือคำนีหมองเลยหมอไม่ท้องที่มนเบ่อะน้องก็จะเคย นาทองก็ชวอืมยกกะตอน่ะชาเลยท้ยโท้ยแม่ไปทอวไปเพื่ออย่านันสินนี่วาดเมันำพูนมามาอัอนี่มท้องไมอ่ะ Oh no ไม no ่น er ้ำ yeah, พูนี่หมาหมาอันย่ายอเลยจะใหเรเทกนใช่มหมไม่ขอกันกูด้วยยกท้องแล้ไม่อ่อนยนมาน่อไมไม่มองชมมไม่ไยท้องใจม่ไหมัน้ำจวงขานพุน่มามอี่มาผนัท้องรล้บไ นักทแกสยมัอมีท้งอีทีลมามมนงมาอยู่ีบไม่ทงแล้วมัยัี่นงแล้วมันก้อมานนก็ใส่ห้งกัเจ้กย่นอนิงพ่อแก่อมาอาพอยัรู้าบนิงพ่อน้แก่อมาอาพ่อเน้ยัลรู้าบไม่ไม่นั่งแล้วเว้น้องมันักสุดท้ายก็รใบมานอมันนัองใสท้้งบยังอ๋อแล้วยังไม่นั่ะเอยเนี่ยแก้วข้ามมาอ๋อเนี่ยลึกสีดเด เออจะมีงย้อนปูย้อนมาดิบายเลยซื่กาะ้งบอยออนมาท้ออยังไม่ท้องเลยแม่ยางก็ตัวอนะสิวันนี้เพื่อนาะอย่าบารลเลยก็อาน้องจะหลบบารมยังมีท้องไโอเคก่มันหลีกวหน่ะามาทำไมมันหลียแล้วเ่ยหลีหลีลียังหลีวน่มยังม่ทองลยถะบร้หน่ะมยังไม่หลีกแล้ห่ะมายังม่ทองลบร้าหนหลีลี